สวัสดีครับอยู่ที่ช่องแล้วแต่ปุ๊นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาปรับปรุง ต่อเติมกันแล้วกันครับเฮ็ดหม้องจอดรถครับอยู่ทางหลังนี้สิเฮ็ดเป็นหลังคาลงมา จั่งซี้นะครับเป็นหลังคาแล้วก็ ให้เพิ่นเอาดินนะครับมาลงสองรถครับ ดินนะครับสิเอามากลบเอามาถมด้านหลังนะครับที่ เป็นหม้องตรงนี้นะครับมันเป็นร่องครับ ร่อง ข้างกำแพงหม้องนี้ครับ ปรับปรุง พื้นที่ครับหม้องโพนเห็ดปวกนะครับหม้องนี้ ครับไป หม้องเครือบักกะทกรกครับอาจสิ ได้รื้อออกจักหน่อยนะครับสะสางหม้องนี้เพื่อสิเฮ็ดเป็นหลังคาจอดรถนะครับก่อนอื่นเราก็สิเอาดินนะครับ เคลียร์ดินออกหมดนะครับแล้วก็ติดต่อช่าง นะครับช่างก็คือช่างที่เฮ็ดบ้านนี่แหละครับ ก็สิมาเฮ็ดหลังคาเป็นโครงเหล็กธรรมดาง่ายๆครับเป็นโครงออกมาแล้วก็วาง ตรงเนี่ยครับสันไทยธรรมดาครับหลังคาที่เป็นแบบเดิมอยู่ นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งอันต่อไปครับผม โอเคครับหลังจากที่เรา เอาพุ่มกระทกโลกหม้องนี้ออกนะครับ หกโพนหม้องนี้ออก เอาสิมาเริ่ม เอาดินนะครับ ลงไปถมครับผม เคลียร์พื้นที่หม้องนี้ครับให้เรียบร้อยก่อนช่างสิเข้ามาเฮ็ดงานนะครับ ครับหลังจากที่เคลียร์กองดินหม้องนี้ออกนะครับ ดินที่หม้องนี้นะครับเคลียร์ออกสุดแล้วแล้วก็ ให้พ่อมาเฮ็ด อิฐนะครับก่ออิฐต่อ หม้องนี้นะครับให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ ไปจนสุดหลังบ้านหม้องหั้นนะครับจะได้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็กันบ่ให้ดินไหลเข้ามาทางนี้อีกนะครับก็อาจสิปลูกต้นไม้ปลูกหยังต่อไป นะครับตอนนี้ก็ ให้รอให้ช่างนะครับเข้ามาวัดนะครับ ถ่ายให้เบิ่งมุมด้านหลังจักหน่อยนะครับเพื่อ เฮ็ดหลังคาขึ้นมาแล้วให้มาเบิ่งของการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็สิทรุดลงมาทางนานะครับทางไร่นา นะครับ สิประมาณนี้นะครับ ครับผมกลับมามื้อนี้นะครับทีมช่างของเราก็ได้ลงเสา นะครับในการเฮ็ด เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศจากที่เรือนนะครับ ก็มีเสาอยู่4เสานะครับนี่ครับเสา4เสาตั้งเสาขึ้น นะครับทีมช่าง กับทีมเก่าแหละครับทีมเฮ็ดเรือนนะครับ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศครับผม นี่นะครับ กำลังตัดเหล็กครับแต่ว่า ช่างเสียบปลั๊กผิดหม้องครับ <laughs> คันบ่ออกมานี่บ่รู้เรื่องครับก็เลยงานเลยช้าไปจักหน่อยครับมื้อนี้เดี๋ยวไปลงไปเบิ่งข้างล่างครับ นี่ครับบรรยากาศทางล่างครับ
มาเห็นพี่โบเราจะจับนี่โบ
กำลังสิ ประกอบโครงเหล็กนะครับ เรามาอัปเดต ตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ก็วางโครงหลังคานะครับเสร็จแล้วนะครับ เป็นโครงเหล็กง่ายๆนะครับผม สำหรับเหล็กนะครับที่ซื้อมากับเสานะครับรวมทั้งหมดอุปกรณ์นะครับกับระแนงนะครับประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับ 14,000 กว่าบาท ยังบ่ทันได้สั่งหลังคามานะครับ ราคาสร้างนะครับราคาสร้างอยู่ประมาณ 6,000 นะครับก็คือติดระแนงพร้อมนะครับ ด้านล่างครับ โครงหลังคานะครับเป็นหลังคาทั้งหมดนะครับ เป็น หลานนะครับเป็นหลาน สร้างนะครับที่เฮ็ดก็คือ คนที่เฮ็ดบ้านนี่ครับ คนที่เฮ็ดบ้านหลังนี้แหละครับผม นี่ครับให้เบิ่งโดยประมาณนะครับผม ใช้เสาปูนครับเพราะว่ามันน่าจะแข็งแรงกว่าเสาเหล็ก นะครับแล้วก็มันบ่ขึ้นสนิมครับเพราะว่ามันต้องตั้งอยู่กับดิน นะครับ สิประมาณนี้นะครับส่วน ตรงที่ติดบ้านนะครับก็เป็นเหล็กคานนะครับติด นะครับไป นะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็น่าสิ พ่นสีครับ ทาสีนะครับใช้เป็นสีขาวนะครับเป็นธีมเดียวกันกับตัวบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็น่าสิสั่งหลังคานะครับ เป็นสันไทยครับผม ครับเดี๋ยวมา เบิ่งนะครับต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็แลงๆแล้วนะครับตัดมาตอนนี้กำลัง ลงสีครับ นะครับใส่ ไม้เชียงชัยแล้วก็ลงสี เราไปเบิ่งมุมข้างล่างครับผมกำลังเป็นรูปเป็นร่างครับแล้วก็ค่ำๆแหน่ นี่ครับ
ถุงมือบ่ครับ
ย้ายมามุมทางนี้ครับ ต่างกำลังสามัคคีกันเร่งงานครับผม
อันนี้กำลังเบิ่ง YouTube วะเนี่ย
ตอนนี้
กูที่จัดเบียร์มาให้เนี่ยจากล่างเนี่ยดู โอ้ยว่าดอกเลย เร็วๆเร็วๆพอขึ้นพอขึ้น
หัวหน้าช่างใหญ่ครับกำลังคุมงานครับนี่ครับนี่แหละครับช่างออดอดิศักดิ์ครับ ติดต่อได้ครับ รับทั่ว
อาณาจักร
อาณาจักร
ครับว่าจักรวาลเลย
<laughs> ราคาเป็นกันเองครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม
ตอนนี้
ทีมงานช่างเราเว้ากันง่ายๆครับ นี่ครับ เหล็กเหลือว่าซั่นครับก็เลยเฮ็ดนี่เข้ามาให้มันได้ทรงโมเดิร์นขึ้นมาอีกครับ นะครับผม ช่างเราครับ มาตรฐาน นะครับบ่แพงครับบ่แพงของคันของเหลือก็สามารถ ต่อเติมให้เราได้นะครับบ่ได้คิดค่าใช้จ่ายอิหยังเพิ่มนะครับช่างเฮ็ดนี่
อัง
ตอนนี้กำลังเร่งงานครับกะว่าสิให้มันแล้ว
วันนี้ อันนี้ มุ่งแล้วอัดเกียรติขวดเนี่ยเอามาก่อนโลดเอามาก่อนมึงบ่ถือเด้
นะครับเพราะว่าสิเฮ็ดบุญบ้านต่อนะครับ ก็เลยต้องเร่งงานนะครับ
ขันบ่มาก่อน
มื้อนี้วันเสาร์นะครับ
อัดเกียรติขวดมื้อเนี่ย
ไปเอาบุญวันอาทิตย์ครับเอาบุญวันจันทร์นะครับเนาะ
อีหยังขวดเอ็มร้อยอ่ะ โอ้บ่
เราต้องเร่ง
โอ้ยไปเยอะเลยไปว่า
เดี๋ยวมาเบิ่งตอน
หันโม่แล้วเนี่ย
มุงหลังคาครับผม
เอาละให้มึงนี่
นี่นะครับผมตอนนี้ช่างก็เร่งงานนะครับค่ำมืดกำลังเฮ็ดหลังคานะครับกะว่าสิให้มันเสร็จใน ค่ำคืนนี้นะครับกำลังมุงครับ นี่ก็เกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยว จั่งใดนะครับมื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งนะครับเดี๋ยว คืนนี้มันอาจสิบ่เห็นหุ่งปานใดเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนเช้านะครับ ไปเลยครับ ครับผมกลับมาที่ตอนเช้านะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ มุงหลังคานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็สิประมาณนี้นะครับหลังจากที่มุงแล้ว อันนี้คือมุงเสร็จแล้วนะครับก็สิต่อไปก็สิใส่หมอบนะครับ ใส่หมอบเหมือนขอบเหมือนแบบเขียวๆนี่ครับก็สิใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดของงานนะครับแล้วก็เคลียร์พื้นที่ นะครับ ก็คาดว่าน่าจะ ใช้เวลาอีกประมาณมื้อสองมื้อนะครับจั่งสิเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ มุมทางนี้ครับมันเครื่องอุปกรณ์เนี่ยนะครับอาจสิมองบ่ค่อยชัดปานใด นะครับเดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนเสร็จเรียบร้อยให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากเฮ็ดโรงจอดรถแล้วนี่ก็สิดูแบบใหญ่ๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับตอนเสร็จเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ